สวัสดีค่ะ เรียนกับครูน้ำนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์คาบที่ 2 ของวันนี้นะคะ ในคาบนี้นะคะ ครูน้ำจะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือการทำกิจกรรมอัดคลิปวิดีโอ ในการทำท่าทางประกอบมุมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ ครูมีวิธีทำให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยมาอัดคลิปส่งครูนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยบอกว่าชนิดของมุมมีกี่ชนิดนะคะ นักเรียนก็บอกว่า ชนิดของมุมมี 5 ชนิดนะคะ ได้แก่มุมฉากนะคะ มุมตรงนะคะ มุมแหลม มุมป้าน แล้วก็มุมกลับนะคะ มี 5 ชนิด แล้วก็ให้บอกด้วยค่ะว่าสมบัติของแต่ละชนิดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มาทำท่าทางประกอบมุมนะคะ และท่องสมบัติของมุมไปพร้อมกันนะคะ มุมฉากมีขนาด 1 มุมฉาก มุมตรงมีขนาด 2 มุมฉาก มุมแหลมมีขนาดเล็กกว่า 1 มุมฉาก มุมป้านมีขนาดใหญ่กว่า 1 มุมฉาก แต่เล็กกว่า 2 มุมฉาก มุมกลับมีขนาดใหญ่กว่า 2 มุมฉาก แต่ไม่ถึง 4 มุมฉาก เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เทคนิคการจำมุมและสมบัติของมุมง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอนะคะของนักเรียนส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ คาบนี้มีคะแนนนะคะ ใครที่สามารถทำได้เจ๋งกว่าของครูนะคะ ก็งัดความสามารถออกมาได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เมื่อนักเรียนเห็นคลิปวิดีโอของครูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนแต่ละคนอัดคลิปวิดีโอนะคะ ประกอบท่าทางสมบัติของมุมนะคะ พร้อมกับบอกว่าแต่ละมุมเนี่ยมีสมบัติอะไรบ้างนะคะ ส่งคลิปวิดีโอให้ครูดูด้วยนะคะ คาบนี้มีคะแนนอย่างที่ครูบอกไปนะคะสำหรับคาบนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ